สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เลดี้จะพาไปเลาะข้างนอกนะคะ ทุกคนค่ะ เลาะใส่สันเลดี้ค่ะเลาะข้างนอกค่ะชมบรรยากาศข้างนอกเบิ่งนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะทุกคนค่ะวันหยุดเลดี้ก็คือวันเสาร์นะคะ ทุกคนค่ะถ้าเลดี้บ่มีโอบ่ได้ทำโอกาเลดี้ก็จะออกไปข้างนอกบ้านอยู่ห้องบ้านนะคะ ทุกคนคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเลดี้พาไปเลาะข้างนอกค่ะท่ามกลางบรรยากาศของโควิด <laughs> วิดาค่ะทุกคนค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคนไป ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดโพธิ์นะคะ ทุกคนค่ะเบิ่งด้านหลังนะคะค่ะทุกคนค่ะแล้วได้เห็นเบิ่งรอบๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวได้ดีพาเลาะนะคะทุกคนนี่นักท่องเที่ยวหลายหลาย เป็นผู้บ่าวทุกคน
Oh, you have to go
I want to unlock my neck.
But when are you going to do that? In around Okay, just
นี่ผู้บ่าวค่ะมันมีตะเกียบกาเราแห้งทุกคนค่ะคุณผู้บ่าวไปละเดี๋ยวนำซื้อว่าคือ นี่ค่ะทุกคนคะสวยๆค่ะอากาศสวยๆค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระตรงนี้กันค่ะทุกคนค่ะค่ะตาม
E usa da quarta-feira, ele tá aqui dentro também.
Alguém podia
Foi mesmo?
อันนี้เป็นประวัตินะคะทุกคนค่ะ เริ่มแรกการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ศรีรัชกาลนะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้ซูมให้ดูนะคะ ก็เริ่มจากรัชกาลที่1นะคะทุกคนค่ะ รัชกาลที่2ค่ะ ต่อมาก็เป็นรัชกาลที่3นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มีเจดีย์รัชกาลที่4ค่ะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้เป็น เจดีย์ศรีรัชกาลนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เจดีย์ศรีรัชกาลค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในกันค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ นี่เป็นข้างหลังเจดีย์นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวย่างมาทางนี้ด้วยค่ะ เอากล่องหลังนี่ก่อนนะคะทุกคน จะได้เห็นชัดๆนะคะทุกคนค่ะ
น้ำมันเกียร์จำรุ่นไม่ได้ว่ะ จำยี่ห้อไม่ได้เออมันของเข้าอู่ตลอดผมไม่เคยอ่านยี่ห้อแล้วจำได้เลย แต่ถ้าก็มันเครื่องโมลี่ อ่าครับครับ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เลดี้จะพามา วัดโพธิ์นะคะทุกคนค่ะพามาไหว้พระค่ะก็ พามาชมทิวทัศน์สวยๆนะคะทุกคนค่ะตรงที่วัดโพธิ์นะคะแล้วข้างหลังเลดี้มันก็จะเป็นน้ำตกค่ะทุกคนค่ะแบบว่าเลดี้แบบย่างเมื่อยนะ ก็เลยแบบมานั่งอยู่ตรงน้ำตกเนี่ยค่ะ ค่ะเลดี้ก็มาคนเดียวค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มันก็บ่สะดวกในการแบบว่าถ่ายทำปานใดค่ะทุกคนค่ะ เลดี้ต้องแบบ ถ่ายเอง เว้าเองถ่ายเองค่ะทุกคนค่ะเลดี้ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนฝากช่องใหม่ๆของเลดี้ค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะทุกคนค่ะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเลดี้ให้เลดี้ได้มีกำลังแรงใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกอยู่ค่ะทุกคนค่ะแต่ว่าเลดี้อะนั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน